สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มีคลิปข้าวหอมให้ได้ดูกันนะคะ อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ เพราะว่าข้าวหอมเองเนี่ยจะไม่ค่อยมีสติหรือว่าอยู่เฉยๆ เหมือนแมวปกติทั่วไปนะคะ นอกจากง่วงนอนจัดๆนะคะ ซึ่งตอนนี้อย่างที่ทราบกันดีเห็นไหมคะ จะเดินอีกแล้ว นี่แหละค่ะ ก็บอกแล้วว่าข้าวหอมเนี่ยไม่สามารถที่จะอยู่นิ่งๆ เหมือนแมวปกติโดยทั่วไปได้ แม่ต้องคอยเดินตามเขานะคะ ที่ทุกคนได้เห็นกัน จะได้เห็นสรีระร่างกายของข้าวหอม ข้าวหอม ใกล้คลอดแล้วนะคะทุกคน วันที่ สิบเอ็ด นี้นะคะ แม่จะต้องพาข้าวหอมไปเอ็กซเรย์และอัลตราซาวด์นะคะ ดูเด็กในท้องของข้าวหอมนะคะ ว่ากะโหลกศีรษะใหญ่กว่าอุ้งเชิงกรานแค่ไหนหรืออย่างไรนะคะ เพื่อจะเตรียมตัว admit นะคะทุกคน เพื่อที่จะเตรียมตัว admit นะคะ ทีนี้เนี่ยแม่ก็ต้องพูดกันตรงๆเลยว่า ปัจจัยในการที่แม่จะพาข้าวหอมไปหาหมอ เป็นศูนย์ค่ะ แม่ยังไม่มีเลยนะคะ ทุกคนก็วุ่นวายกับข้าวหอมเนาะ จะให้เห็นข้าวหอมชัดๆก็เนาะ นี่ค่ะข้าวหอม แม่ยังไม่มีเงินที่จะพาข้าวหอมไปเลยนะคะ อย่าพูดถึงเรื่อง admit เลย admit ก็ยังไม่รู้นะคะ ที่ทราบกันดีนะตอนนี้ใบเตยยังอยู่โรงพยาบาล พรุ่งนี้แม่จะต้องนำใบเตยออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะ ถามว่าออกจากโรงพยาบาลเพื่ออะไรนะคะ แม่จะต้องนำใบเตยไปหาคุณหมอโรคหัวใจที่รักษาใบเตยอยู่นะคะ ที่โรงพยาบาลสัตว์ดีซีนะคะ ใบเตยก็ยังต้องรักษาข้าวหอม ก็จะต้องหาหมอ แม่พูดไม่ออกบอกไม่ถูกเลยค่ะทุกคน แม่จำเป็นต้องระดมทุนในการรักษาข้าวหอม เพื่อที่จะผ่าตัดข้าวหอมนะคะ การผ่าคลอดอันตรายเช่นกัน อย่างที่ทราบกันดีนะคะ ข้าวหอมไม่แข็งแรง นะคะ ด้วยอาการเป็น โรคระบบประสาทนะคะ มีอาการชัก ตาบอด สรีระร่างกายไม่แข็งแรง กระดูกสันหลังโก่งงอ นะคะ แล้วแถมมาท้องอีก พิการซ้ำซ้อนเลยนะคะ แล้วท้องก็คลอดลูกเองไม่ได้ ถามว่าถ้าอัลตราซาวด์แล้ว เอ็กซเรย์แล้ว กะโหลกศีรษะเด็กไม่ใหญ่กว่าเชิงกราน นั่นก็ถือว่าโชคดี แต่ถามว่าข้าวหอมจะคลอดเองได้ไหม ก็ยังบอกไม่ได้อีกนะคะ ว่าคลอดเองได้ไหม เพราะว่าทั้งตัวข้าวหอมเองเนี่ย สติสตางค์อย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าไม่สมประกอบ ทุกอย่างต้องอยู่ในการดูแลของหมอตลอดนะคะ ซึ่งถ้าฉุกเฉินแม่จะต้องมีเงินมากพอที่จะพาข้าวหอมเข้าฉุกเฉินให้ได้นะคะ คลิปวันนี้ทำมารวบรวมสติเลยนะคะ กราบขอความเห็นใจกราบขอความเมตตาทุกท่านนะคะ เห็นไหมคะขณะเขานั่งอยู่เฉยๆข้าวหอมก็อารมณ์เสีย เพราะว่าได้กลิ่นของแมวตัวอื่น มองไม่เห็นแล้วค่ะ ตบลมตบแรงอย่างที่ทุกคนเห็นกัน เป็นอย่างนี้นะคะ คลิปนี้แม่ทำขึ้นมาเพื่อที่จะขอระดมทุนในการให้อีกหนึ่งชีวิตเกิดขึ้นมาอย่างปลอดภัยนะคะ แล้วก็ข้าวหอมเองก็สมควรที่จะปลอดภัยเช่นกัน ทั้งแม่และเด็กสมควรที่จะปลอดภัย กราบขอความเมตตาจากทุกท่าน ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน พูดตรงๆเลยว่าคนละเล็กละน้อย ขอให้ข้าวหอมและลูกได้ไปต่อ ขอให้ลูกของข้าวหอมคลอดออกมาอย่างปลอดภัย โปรดเมตตาเด็กคนนี้ด้วยนะคะ ตาใสแบบนี้ถามว่ามองเห็นไหมตาบอดค่ะ ใช้หูฟังโทรศัพท์แม่ก็ไม่ดีนะทุกคน แม่พยายามที่จะทำคลิปออกมา เพื่อที่จะร้องขอถึงความเมตตาและความเห็นใจให้กับข้าวหอมและลูกในท้องด้วย ขอความเมตตาเถอะค่ะ ช่วยข้าวหอมด้วยนะคะ คนละเล็กคนละน้อยก็ยังดีให้ข้าวหอมและลูกคลอดอย่างปลอดภัยด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ